สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นป .ห้า ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มเออวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูอุ้มเนี่ยนำความรู้ดีๆมาฝากด้วยวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้ลูกความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกาพย์ยานี สิบเอ็ดเออเด็กๆป .ห้า เคยได้ยินไหมขึ้นกกตกทุกยากแสนลำบากจากเวียงชัยมันเผือกเลือกเผาไฟกินผลไม้ได้พอแรงรอนรอนอ่อนอัสดงพระสุริยงเย็นยอแสงช่วงดังน้ำคร่ำแดงแฝงเมฆขาวเงาเมนทอนเออใครได้ยินไหมน่าจะเคยได้ยินเนาะบทนี้เป็นบทเด่นมากที่ใช้กาพย์ยานี สิบเอ็ด ในการแต่งวันนี้เราจะมาเรียนความรู้เกี่ยวกับกาพย์ยานี สิบเอ็ด กันเออเด็กป .ห้า จะได้นำความรู้ไปใช้ในห้องเรียนแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ในห้องสอบได้ด้วยโอเคไหมโอเคเนาะมาลุยเด็กป .ห้า ตั้งใจเรียนนะกาพย์ยานี สิบเอ็ด คืออะไรลูกครูอุ้มแยกให้เลยกาพย์ยานีแล้วก็ สิบเอ็ด กาพย์คืออะไรกาพย์คือคำประพันธ์ชนิดหนึ่งกาพย์คือคำประพันธ์ชนิดหนึ่งนะเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งคำประพันธ์ชนิดหนึ่งกาพย์ก็คือคำประพันธ์ยานียานีคือชื่ออ่าเหมือนชื่อวิเชียรอย่างเงี้ยอ่าไม่มีเหตุผลว่าทำไมเด็กหญิงต้องคนนี้ต้องชื่อวิเชียรไม่มีเหตุผลว่าทำไมนายคนนี้ต้องชื่ออนุนอันนี้อย่างเงี้ยเนาะเหมือนกัน กาบก็คือกาบยานีคือชื่อของกาบมันเพราะดีนะก็เลยไปยืมยานียานีมาเป็นชื่อกาบให้หน่อยเออยานีก็เลยมาเนาะก็เลยชื่อว่ากาบยานียานีคือชื่อกาบลูกอ่ายานีคือชื่อกาบแล้วสิบเอ็ดนะสิบเอ็ดมีความหมายสิบเอ็ดเนี่ยมันคือจำนวนคำในวรรคเคยท่องไหมกาบยานีสิบเอ็ดหน้าห้าหลังหกอ่าหน้าห้าหลังหก ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือจำนวนคำลูกจำนวนคำใน กาบจำนวนคำในวรรคก็ได้จำนวนคำในวรรคเหมือนก้อนแปดก็มีแปดคำก้อนสี่มีสี่คำก้อนหกมีหกคำเช่นเดียวกันกาพย์ยานีสิบเอ็ดก็มีสิบเอ็ดคำโอเคเก็ตไหมเก็ตเนาะไม่ยากนะยังไม่งงเนาะอ้าว ผ่านคราวนี้เรามาดูฉันทลักษณ์ฉันทลักษณ์เนี่ยมันจะดูยากไปนิดนึงถ้าพูดว่าฉันทลักษณ์ครูอุ้มพูดง่ายๆละกันแผนผัง แผนผังเรามาดูแผนผังกันด้านหน้าเนี่ยจะเรียกจะเรียกว่าอะไรอ่าด้านหน้าเป็นห้าด้านหลังเป็นหกอ่าหนึ่งบทมีทั้งหมดกี่วรรคลูกหนึ่งบทมีกี่วรรคนับสิหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหม กาพย์ยานีสิบเอ็ดไม่ได้นับแบบนี้นะลูกนะหนึ่งบทมีสองวรรคก็คือวรรคหน้าอันนี้ทั้งหมดเรียกว่าวรรคหน้าลูกวรรคหน้า อันนี้ทั้งหมดเรียกว่าวรรคหลังลูกอ่าหนึ่งบทมีสองวรรคคือวรรคหน้ากับวรรคหลังวรรคหน้ามีห้าคำวรรคหลังมีหกคำหนึ่งบทมีสองบาทลูกเอาดูนะหนึ่งบทมีสองบาทนะอันนี้เรียกเป็นหนึ่งบาท อันนี้หนึ่งบาทอันนี้เรียกเป็นอีกหนึ่งบาทรวมเป็นสองบาทบาทที่หนึ่ง คือบาทเอกบาทที่สองคือ บาทโทงงไหม งงไหมไม่งงเนาะไม่งงเนาะอ้าวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเผื่องงกาพย์ยานี 11 หนึ่งบทนะมีกี่วรรคมีสองวรรคคือวรรคหน้ากับวรรคหลังวรรคหน้ามีห้าคำวรรคหลังมีหกคำหนึ่งบทมีสองบาทอ่าสองบาทก็คืออันนี้เรียกเป็นบาทเอกด้านล่างเรียกเป็นบาทโทโอเคป่ะโอเคนี่คือแผนผังนะลูกและคราวนี้การลงสัมผัสคำสุดท้ายของ วรรคหน้าวรรคหน้าบาทที่หนึ่งไปสัมผัสกับคำที่สาม วรรคหลังบาทที่หนึ่งโอเคไหมแล้วก็คำสุดท้ายของวรรคหลังบาทที่หนึ่งไปสัมผัสกับคำสุดท้าย วรรควรรคหน้าในบาทที่สองโอเคแค่นี้เลยเนาะก็โยงสัมผัสแค่นี้เลยหนูก็จำไว้อย่างนี้แหละถ้าครูอุ้มพูดบาทที่หนึ่งบาทที่สองมันอาจจะงงนี่มันโยงสัมผัสแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปดูบทประพันธ์กันว่าบทประพันธ์เนี่ยมันเป็นอย่างไรจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นอ้าวดูลูก พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงริมขอบฟ้าสาดแสงแรงเจิดจ้าร้อนอู้อ้าจริงๆเชียวอ่า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงริมขอบฟ้าสาดแสงแรงเจิดจ้าร้องอู้อ้าจริงๆเชียว เนาะโอเคนะอ้าวเรามาโยงสัมผัสกันแฉ่งสัมผัสกับคำว่าแดง ฟ้าสัมผัสกับคำว่าจ้าแค่นี้เลยจบแล้วหนึ่งบทเนาะพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงริมขอบฟ้าสาดแสงแรงเจิดจ้าร้อนอู้อ้าจริงจริงเชียวโอเคไหมโอเคเนาะหวังว่าจะไม่งงอ้าวก่อนจบไปในวันนี้ลูกเรามาสรุปกันนิดหนึ่งฉันทลักษณ์ของ กาพย์ยานี 11เนี่ยหนึ่งบทมี สองบาทอ่าหนึ่งบทมีสองบาทหนึ่งบาทมี สองวรรคหนึ่งบาทมีสองวรรควรรคแรกมีห้าคำและวรรคหลังมีหกคำโอเคปะ โอเคเนาะงงไหมงงไหมไม่งงนะหวังว่าเด็กๆทุกคนจะเข้าใจเรื่องกาพย์ยานี 11อ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนสำหรับการป้อนความรู้ตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย